เรื่องของอาวุธสงครามตอนนี้ยังไปทิ้งกันอยู่เยอะนะครับอย่างที่ค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจแล้วก็ทหารเข้าไปตรวจสอบนะครับในบ้านเลขที่ 129/67 หมู่บ้านร่มรื่นที่หมู่ที่ 1 ตำบลวังจุลาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าได้รับแจ้งแล้วนะครับบอกว่านายคนนี้ถูกจับได้เพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับจิรวัฒน์หรือในหมูนามสกุลออนชุนกะนะครับเป็นผู้เช่าแล้วก็บอกว่ามีคนมาเช่าต่อนั่นก็คือว่านายแสงไม่ทราบนามสกุลแต่ปรากฏว่าไปจับได้นี่ฮะดูภาพนะครับมีอาวุธสงครามเยอะนะเครื่องยิงลูกระเบิด
อือฮึ
M79 อย่างนี้นะครับกระสุน 40 มิลลิเมตร 75 ลูกซุกซ่อนอยู่มีตะปูเรือใบอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเอาละต้องถูกดำเนินคดีเรื่องของอาวุธสงครามที่ไว้ในครอบครองนอกจากนี้นะครับช่วงเย็นเหมือนกันมีชาวบ้านไปพบถุงต้องสงสัยนะครับถูกทิ้งเอาไว้ที่กองขยะข้างกำแพงที่บริเวณใกล้กับโรงแรมแกรนด์อินคัมที่ถนนกิ่งแก้วบางพลีสมุทรปราการนะครับก็แจ้งให้หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD นะครับเข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นถุงขยะสีดำใบใหญ่เลยนะครับภายในนั้นมีอาวุธสงครามเอามาโชว์เรียงให้ดูนะครับมีอะไรยังไงบ้างยังจะไปทำศึกสงครามอะไรนะครับมีปืนคาร์บินปืนอาก้าเครื่องยิง S19 นะครับเครื่องยิงจรวด RPG ระเบิด C4 ระเบิดไดนาไมต์อย่างนี้นะครับมีทุกชนิดเลยขว้างก็มี TNT ก็มีนะกระสุน M79 จำนวน3ลูกด้วยกันเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับคาดว่าผู้ครอบครองนั้นเกรงจะมีความผิดตามประกาศของคสช.เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาทิ้งเอาไว้ตรงนี้แหละครับ
ค่ะก็มาดูกันต่อที่เรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวนะคะ